เรื่องจริงของผู้ประกอบการที่สมัครเข้าร่วมโครงการ OTOP CLUB จากจุดเริ่มต้นสมัครเข้าร่วมโครงการ OTOP CLUB
ทีแรกคิดจะเลิกล้มแล้วค่ะ พ่อพ่อพ่อเขาเป็นสโตรก พ่อลุกไม่ไหว ไม่อยากไม่อยากทำไม่อยากสานต่อ มันเหมือนหมดพลัง พอได้ OTOP CLUB เนี่ย แล้วก็เอาวิดีโอไปให้พ่อดูอ่ะ พ่อก็นอนน้ำตาไหล เราก็ปิ่มมาด้วยแหละ มันลึกๆอ่ะข้างในอ่ะ เราอยากให้เห็นคุณค่าของขนมไทย
ปัจจุบัน คุณวรรณาได้ตัดสินใจสานต่อกิจการขนมเทียนหอมของพ่อ สืบทอดสูตรขนม จากความรัก ความผูกพัน ค้นหากรรมวิธีการนึ่ง การหีบห่อขนม จนทำให้เก็บไว้ได้นาน มีกลิ่นหอม นุ่ม เหนียว สืบสานขนมมงคลสำหรับชาวไทยและชาวจีน OTOP CLUB ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการไทยได้ไปต่อ ขนมเทียนหอมของพ่อ สินค้า OTOP จังหวัดกาญจนบุรี